แซบ
เห็นไหมแวนการ์ด
แวนการ์ด มึงเริ่มก่อนเลย
ผมเปลี่ยนเป็นฟ็อกเรเดอร์ ขอ
<coughs> สกิล
จัวอีก จัวหนึ่งใบ
เธอแรกตีก่อนไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ตาผมนะ
จบเทิร์นครับ
ตาผมครับ ดอครับ ไล่ครับหุ่นยนต์ตั้งมิติดัสคูเปอร์ ดอครับ ตีเลยครับแปดพันครับ
ไม่ป้องกันครับ
อย่าเพิ่งครับได้เช็คครับไม่มี trigger ครับ damage check เลย จบ turn แล้วครับ
ต่อมา ต่อมาตาผมครับขอเปลี่ยนร่างเป็นแอ็กไล เอ็กไดเวอร์ จัวหนึ่งใบ โจมตีครับ
บูทได้ครับบูทได้
เกณฑ์หนึ่งใช่ไหม
บูทนะครับ เนี่ยครับ
อ๋อกระบูธเหรอ
ใช่ครับ
โจมตีครับ
ไม่ป้องกันครับได้เช็ค
ไม่ได้ครับ
โอเคครับ damage check ครับ เกียร์สองครับ ตาผมครับ stand and draw ครับ เลยครับ เป็นหุ่นยนต์ตามมิติไดดัมเปอร์ครับ
ครับ
skill ครับบวกหมื่น นะฮะแล้วก็ skill เกรดหนึ่งครับ เมื่อถูกแล้วครับดูเจ็ดใบครับหยิบเกรดสามขึ้นมือหนึ่งใบครับเป็นใบนี้ แล้วก็ ตีเลยครับ หมื่นห้าครับ
ไม่ป้องกันครับ
ได้เช็คครับ ไม่มี trigger ครับ
โอเค
อ้าว heal trigger ครับฟื้นฟูหนึ่ง
เทเกอร์ก็
damage
โอเค
ผมจบ turn ครับ
ผมขอเปลี่ยนร่างเป็น เป็น เอาเลส
ไลแบ็ก
ไลแบ็ก
ใช้ skill เลยครับ stand เลยไหม
ใช่แล้ว
เกรดสี่ครับ
ต่อมาก็ บูท
เออเกรดเกรด
โจมตี ก็
ไม่เกรดสี่ได้ได้สามครั้งนะให้ผมดูได้วางไปตรงเนี้ย อ่ะได้
ดูนะ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
อ่ะใบที่สองครับ
ได้
draw trigger
ตอนเกอร์
ชัวร์หนึ่งใบครับ ใบที่สามครับ
นี่ครับ
อ๋อโอเคครับผมไม่ป้องกันเนาะ แล้วก็มาจบ turn ครับอันนี้จะจะอยู่ ตรงนี้ ผมครับ damage check ครับ heal trigger ครับฟื้นฟูหนึ่ง damage
หนึ่งดาเมจ
ตอนนี้หนึ่ง damage เท่ากันครับตาผมแล้วครับ stand and draw ครับ ride ครับ เอ่ออัศวินผู้ยิ่งใหญ่ครับแกนเกลล็อก Imaginary Gift for Two ครับ สกิลครับ แกนกระหลอบเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับ บวกหนึ่งคลินะครับ ตอนนี้มีสามคลิ แล้วก็ตี สกิลก็เดี๋ยวจะทำงานครับ แป๊บนึง ขอเป็นแกนโรลเลอร์ครับ ตัวมันบวกหมื่นครับ แล้วบวกคีย์ให้แกนเกาหลับครับ แล้ว
ครับ
ผมจั่วหนึ่งใบครับ แล้วก็สกิลครับ ถ้ามีสองคลิหรือมากกว่าครับ ของแกนเกาหลับจะบวกแถวหน้าห้าพัน ถ้ามีสามคลิมากกว่าบวกหมื่น แต่ถ้ามีสี่หรือมากกว่าบวกหนึ่งคลินะครับ แถวหน้า ซึ่งผมมีสี่คลิติคอลนะครับ ข้างนี้ก็จะตีเลยกัน เอาแวนการ์ดตีเลยครับ เออ แป๊บนึงนะครับ ห้าหมื่นสองพันครับ สี่ damage ครับ
ขอป้องกันครับ อืมหาก่อน
อันนี้มันไม่พอนะครับ หมื่นหนึ่ง
ครับ
อันนี้มันหมื่นห้า เดี๋ยวจะไม่ป้องกันครับ
ป้องกันครับ นี่ครับ
อันนี้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ผมห้าหมื่นครับ
โอ้ my god เสียสละไป
เท่าไหร่อะ อันนั้นหนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นครับ ขาดอีกหมื่นหนึ่ง
ได้ครับพี่น้อง ครับ
โอเคครับ ทิ้งทิ้งเลยนะครับ
โอ้ย
ตาผมครับ ได้เช็คครับ ฮิลทริกเกอร์ครับ
ฟื้นฟู
ผม เออ ฟื้นฟูได้นี่หว่า ผมก็ฟื้นฟูหนึ่ง damage ครับ ส่งพลังให้ที่แวนการ์ดครับ ผมตีคูณสี่
โอ้
damage
ยอมนะครับ
อ่า ที่สองครับ
ไม่
คุณโดนสี่ damage ครับ damage check เลย
ไปครับ
เออ อย่าเพิ่งไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี้
ตรงนี้ครับ วางช่องอยู่ไหมครับ
ได้ครับ ขอไม่ได้ครับ ไม่ได้หิว
แล้วก็จบเธอแล้ว
โอเค ผมผมจั่วหนึ่งใบ ได้ดอทิกเกอร์ครับ
ที่ ที่ผมไม่ตีห้านี้เพราะผมตีไม่เข้าแล้ว
ขอวาง สมุนเพิ่มครับ
นะฮะ
แล้วก็ ตีเลยกัน
ครับ เออไม่ป้องกันครับ คุณ twin ได้เลย
ตีครับ
twin ได้เลยครับสองใบ
โอเค
โอเคครับขึ้นมืออีกใบหนึ่งครับ โอเค damage check ครับ แล้วก็ ตีข้างนี้ตีไหมครับ
ครับ ตีครับ เอาไปครับ
อืม ไม่ป้องกันครับ ตามผมครับนะครับ Stand and Draw ครับ อืม ไล่อีกครั้งเลยนะครับ เป็นแกนกอลบ ฟอร์ทูครับ skill ครับ counter blast หนึ่งครับ บวกอีกหนึ่ง cri แล้วก็ skill ใบนี้ครับ retire ตัวเองครับ บวกให้ vanguard อีกหนึ่ง cri เป็นสี่ cri ละทีนี้แล้ว แล้วก็ อืม ขอเป็นใบนี้ครับ เลสครับ vanguard บวกอีกหมื่นครับ ถ้า vanguard เป็นเกรดสาม stand ครับ แล้วก็ call ใบนี้ครับ skill ครับ retire ครับ retire rear guard คูณหนึ่งใบครับ ตัวมันบวกหมื่นครับ เอออืม สามหมื่นห้าสอง cri ใส่ vanguard คุณครับ
สองหมื่นห้า
ไม่สามหมื่นห้าสามหมื่นห้า
ไม่ป้องกันครับ เพราะตัวไม่น่าพอ
<laughs> damage check ครับ สองหมื่นครับ
Three, two, one.
อันนี้ผมแพ้แล้ว